การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียนสี่ด้าน คือ มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ครั้งที่หนึ่งของนายเวโรจน์ทองเถา ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกระเดาอุ่มแสง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสอง ด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นายเวโรจน์ทองเถา ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกระเดาอุ่มแสง ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาภาษาไทย เกียรตินิยมอันดับสอง คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา โครงการคุรุทายาท ระดับปริญญาตรี รัฐศาสตร์บัณฑิต สาขาบริหารรัฐกิจ คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ระดับปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา คณะครุศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ระดับประกาศนียบัตรบัณฑิต และสัมฤทธิบัตร สาขาภาษาอังกฤษ ภาษาจีน คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการรับราชการ เริ่มบรรจุเข้ารับราชการ ตำแหน่งครูผู้ช่วย ในวันที่ สี่ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ณ โรงเรียนบ้านหัววัวหนองนารี อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนน้ำคำวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขตที่ ยี่สิบแปด ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนสตรีสิริเกศ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขตที่ ยี่สิบแปด ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านกระเดาอุ่มแสง ตำบลดู่ อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสอง โรงเรียนบ้านกระเดาอุ่มแสง เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบ คน คือผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง คน ข้าราชการครู สิบสี่ คน พนักงานราชการ สอง คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน และช่างไม้ชั้นสี่ หนึ่ง คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านกระเดาอุ่มแสง ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านกระเดาอุ่มแสง จัดการศึกษาได้มาตรฐาน บริหารงานมีคุณภาพ เน้นชุมชนมีส่วนร่วม ส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ สืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ใช้คุณธรรมนำความรู้ ก้าวสู่พลเมืองประชาธิปไตย ใช้เทคโนโลยีดิจิตอลอย่างสร้างสรรค์ สานต่องานเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียง โรงเรียนบ้านกระเดาอุ่มแสง บริหารงานภายใต้ Smart เค ที เอส Model เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน เป็นพลวัตมีพัฒนาการจนประสบความสำเร็จในทุกด้าน ซึ่งประกอบไปด้วย K Knowledge สร้างองค์ความรู้สู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด D Development การพัฒนาอย่างมีคุณภาพและยั่งยืน S Successfully ผู้เรียนประสบความสำเร็จในการเรียนและการทำงาน ภายใต้แนวพระราชดำริ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา และตอบสนองนโยบายจุดเน้น เก้า ประการ Nine Focus Smart เอส เอส เค ทู Smart Student นักเรียนฉลาดรู้ เป็นคนดี มีปัญญา มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สอง รายงานผลสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามตัวชี้วัดทั้งหมด สิบ ตัวชี้วัด ได้ดำเนินการดังนี้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง ความสามารถในการอ่าน การเขียน และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย โรงเรียนเล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนานักเรียน ด้านทักษะการอ่าน การเขียน และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย ได้นำนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สอง Smart เอส เอส เค ทู นำสู่การปฏิบัติดังนี้ ผู้บริหารและคณะครู ประชุมแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ในการพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมให้ครูสร้างสรรค์นวัตกรรม สื่อการเรียนการสอน ในการจัดการเรียนรู้วิชาภาษาไทย และวางแผนนิเทศติดตามการจัดการเรียนรู้ ส่งผลให้ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ได้คะแนนเฉลี่ยสูงลำดับที่ หนึ่ง ของกลุ่มเครือข่าย และลำดับที่ ห้า ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สอง ตัวชี้วัดที่สอง ผลงานหรือรางวัลที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนบ้านกระเดาอุ่มแสง ได้ประชุมวางแผนร่วมกับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา โดยการมีส่วนร่วมแบบบวร บ้าน วัด โรงเรียน ในการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ฉบับปรับปรุง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พัฒนาหลักสูตรเชื่อมโยง ทักษะอาชีพเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียง โดยใช้วงจรการพัฒนา พี ดี ซี เอ ของเดมมิง ในการพัฒนางาน ส่งผลให้ผลทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ หรือ โอเน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีคะแนนเฉลี่ยรวมสูงกว่าระดับประเทศ คะแนนสูงสุดลำดับที่หนึ่งของกลุ่มเครือข่าย และลำดับที่สอง ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสอง ตัวชี้วัดที่สาม ผลการเรียนรู้เฉลี่ย ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก โรงเรียนได้จัดทำโครงการเพื่อส่งเสริมการพัฒนาผลการเรียนรู้เฉลี่ย ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก คือ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม และภาษาอังกฤษ เช่น โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนเพื่อให้เด่นด้านวิชาการ โครงการสร้างเสริมกระบวนการคิดเลขเป็น เพื่อเลิศล้ำคิดเลขเป็น โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ โครงการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษ และภาษาจีน เพื่อให้นักเรียนใส่ใจภาษาที่สอง ตัวชี้วัดที่สี่ การบริหารงานงบประมาณและการระดมทรัพยากร และการลงทุนจากภาคีเครือข่าย หรือภาคประชาสังคม มาใช้ประโยชน์ทางการศึกษา โรงเรียนบ้านกระเดาอุ่มแสง มีรูปแบบการบริหารงานงบประมาณ ให้เกิดผลดี มีประโยชน์ ประหยัด คุ้มค่า และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อทางราชการ โดยบริหารจัดการงบประมาณตามแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้มีความโปร่งใส ตรวจสอบได้ เป็นการบริหารงบประมาณเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยประสานความร่วมมือจากหน่วยงาน ทั้งภาครัฐและเอกชน ในการร่วมพัฒนาแบบบวร มีการระดมทรัพยากรและการลงทุน จากภาคีเครือข่าย หรือภาคประชาสังคม มาใช้ประโยชน์ทางการศึกษาจากหลายหน่วยงานในการพัฒนาโรงเรียน ตัวชี้วัดที่ห้า การส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ โรงเรียนได้จัดทำโครงการเพื่อส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ ส่งเสริมให้ครูเข้ารับการอบรมพัฒนาตนเอง ทั้งแบบปกติและแบบออนไลน์ ส่งเสริมให้เกิดชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี ในโรงเรียน เพื่อให้ครูได้พัฒนาตนเอง และนำความรู้มาร่วมพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตัวชี้วัดที่ หก การบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล ผู้บริหารสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา ประพฤติปฏิบัติตนตามระเบียบทางราชการอย่างเคร่งครัด ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน โดยผู้บริหารและคณะครูยึดหลักธรรมาภิบาลในการปฏิบัติหน้าที่ ดำรงตนอย่างพอเพียง ส่งผลให้ผู้บริหารสถานศึกษาได้รับยกย่องให้ได้รับรางวัลในวันครูแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และรางวัลครูภาษาไทยดีเด่น โล่รางวัล และเข็มเชิดชูเกียรติ จารึกพระนาภิไธยย่อ สธ คุรุสภา กระทรวงศึกษาธิการ ตัวชี้วัดที่ เจ็ด การมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน โรงเรียนจัดกิจกรรมโดยเน้นการมีส่วนร่วมของสถานศึกษา ผู้ปกครองและชุมชน ประสานความร่วมมือทั้งบ้าน วัด โรงเรียน นอกจากนี้ยังได้รับความอนุเคราะห์จากคณะกรรมการสถานศึกษาและชุมชน ในการปรับปรุงพัฒนาอาคารเรียน การปรับปรุงทาสีอาคารเรียน ปรับปรุงพัฒนาภูมิทัศน์ ปูกระเบื้องอาคาร ซ่อมแซมบันไดอาคาร ระดมทุนจัดสร้างหอพระพุทธรูปประจำโรงเรียน เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ แปด อัตราการเกณฑ์เด็กเข้าเรียน หรือการรับนักเรียนตามแผนการรับนักเรียน โรงเรียนได้จัดทำแผนการรับนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การสำรวจข้อมูลนักเรียนที่มีอายุถึงเกณฑ์ ต้องเข้าเรียนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เขตพื้นที่บริการ สาม หมู่บ้าน คือ บ้านกระเดาหมู่ที่ ห้า บ้านโคกสะอาดหมู่ที่ สิบสอง และบ้านอุ่มแสงหมู่ที่ เจ็ด โดยดำเนินการปฏิบัติตามแผนการรับนักเรียน มีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบ มีการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางออนไลน์ และประชาสัมพันธ์ผ่านระบบเสียงตามสายของชุมชน จัดกิจกรรมออกแนะแนวในชุมชน และใช้รูปแบบการรับสมัครนักเรียนตามแบบบริการถึงบ้าน ตัวชี้วัดที่ เก้า อัตราการศึกษาต่อของนักเรียน โรงเรียนได้วางแผนในการจัดกิจกรรม และแนะแนวช่องทางในการศึกษาต่อของนักเรียน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ และระดับอาชีวศึกษา ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา มีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน สิบเก้า คน ศึกษาต่อที่เดิม จำนวน สิบหก คน ศึกษาต่อที่โรงเรียนอื่น จำนวน สาม คน คิดเป็นอัตราการศึกษาต่อร้อยละ แปดสิบสี่จุดสอง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวน สิบสอง คน ศึกษาต่อทั้งหมด สิบเอ็ด คน ประกอบอาชีพส่วนตัว หนึ่ง คน คิดเป็นอัตราการศึกษาต่อร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดหก ซึ่งโรงเรียนได้มีการวางแผนติดตามและให้คำปรึกษาดูแลนักเรียนตามความเหมาะสม ตัวชี้วัดที่ สิบ ผลการดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนได้จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี และแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นำนโยบายระดับกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สอง นำสู่การปฏิบัติอย่างเคร่งครัดและเหมาะสม เกิดประสิทธิภาพต่อการพัฒนาผู้เรียน เช่น กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ โดยโรงเรียนทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคราศีสไลย ในการเพิ่มทักษะการเรียนภาษาต่างประเทศ กิจกรรมมัคคุเทศก์น้อย กิจกรรมช่างไฟฟ้า และกิจกรรมช่างยนต์ เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะทางวิชาการ และทักษะอาชีพให้กับนักเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนเป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุข จากการบริหารงานในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ครอบคลุมทั้ง สิบ ตัวชี้วัด นายเวโรจน์ทองเถา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกระเดาอุ่มแสง ได้บริหารงานและพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เน้นการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนเก่ง คนดีและมีความสุข บริหารงานโดยยึดหลักธรรมาภิบาล นักเรียนใช้คุณธรรมนำความรู้ การบริหารงานทั้งสี่ฝ่าย คือ การบริหารงานงบประมาณ การบริหารงานบุคคล การบริหารงานวิชาการ และบริหารงานทั่วไป เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และเป็นระบบมากขึ้น ผู้บริหารนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน